สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แพน Love Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีหรือไพ่ oracle นะ วันนี้แพนจะมาทำดวง random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าข้อความที่คุณส่งไปให้เขาอะที่คุณบอกว่าบางครั้งอะเขาก็อ่านแล้วเขาก็ตอบ แต่น้อยครั้งส่วนมากส่งไปแล้วก็นานๆถึงจะตอบมาทีหรือเว้นระยะ อยากรู้อะไอ้ช่วงที่เขายังไม่ได้ตอบเป็นเพราะเขายุ่งเขาไม่ว่าง หรือเป็นเพราะว่าเขามีใครอีกคนนึงอยู่หรือเปล่าเขาถึงไม่สามารถตอบข้อความของคุณได้ในเวลานั้นๆ ต้องรอจังหวะว่างอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ อ่า แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจน อืม แต่เขาเนี่ยยอมรับว่าเขาเคยมีอดีตกับคนเก่าๆเนี่ย แต่ความสัมพันธ์เนี้ยต่างคนต่างไม่ค่อยได้คุยกันแล้ว ห่างหายกันไปแล้วพอสมควร แล้วตอนนี้เนี่ยเขามีใจให้กับคุณ และคุณก็มีใจให้กับเขา แต่ความสัมพันธ์นี้ช้ามาก ดำเนินมาได้นานพอสมควรแล้ว เข้าๆออกๆในความสัมพันธ์ แล้วตัวเขาก็ยังมีคนเก่าๆที่เข้าๆออกๆอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยเช่นกัน เขาจึงพยายามปรับ balance ชีวิตของเขาโดยการที่ไปโฟกัสในการมุ่งหน้าทำงาน บางครั้งก็ไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวสักเท่าไหร่ เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยนะ เวลาที่เขาได้รับข้อความจากคุณน่ะ เขารู้สึกดีใจนะ รู้สึกว่าคล้ายๆในใจก็รอเหมือนกัน แต่ตัวเขาเนี่ยมีความกังวลใจว่าการที่คุณกับเขาเนี่ยตอนนี้คุยกัน การที่เขาจะข้ามผ่านคำว่าเพื่อน หรือคำว่ามากกว่าเพื่อนเนี่ยจะทำอย่างไรดี เขาได้รับข้อความจากคุณ เขารู้สึกแฮปปี้ แล้วเขาก็พยายามคิด คิดว่าเขาจะต้องเคลียร์พลังงานเก่าๆเนี่ยให้เสร็จสิ้น เข้าประเด็น เขาได้รับข้อความจากคุณ เขาว่างเขาจะตอบเลย แต่ถ้าเขาไม่ว่างเขาไม่ได้ตอบ มันเป็นเพราะว่าเขาจะต้องหลบหรือจะต้องหลีกอะไรไม่ให้ใครรู้ไหม เปล่า เขาสามารถเปิดอ่านได้ตลอดเวลาเท่าที่เขาว่างและเขาสะดวก แต่ชีวิตเขาภาระหน้าที่เยอะ นั่นแสดงว่าเขาไม่ได้แคร์ใคร เขาว่างเขาก็จะอ่าน เพราะทุกอย่างในอดีตของเขามันจบไปแล้ว คนคนนั้นไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวเขาแล้ว เขาสามารถที่จะยื่นความรู้สึกให้กับใครก็ได้ อย่ามายุ่งกับเขาเรื่องส่วนตัวของเขา เขาไม่ต้องจำเป็นจะต้องแอบอ่าน เขาอ่านได้เลยนะคะ แต่เขาต้องสะดวกนะอืม